ดีวันฝนตกเจ้า พอดี หันแมงมันมาตอมไฟนะเจ้า ก็เลยว่าจะลองเพาะตุยใน YouTube เปิ้นพอเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้ายับตัวปูกับตัวแม่นะเจ้ามาปล่อยรวมกันไว้ในก๊อกนี่เจ้า แล้วก็เอาไฟส่องล่อมันบังให้มันบินหนีนะเจ้าแบบอย่างอีนะเจ้าอย่างลูกศรนะเจ้า ระหว่างที่รอมันผสมพันธุ์นะเจ้าเขาก็จะมาเตรียมดินก่อนนะเจ้า เตรียมดินใส่ก๊อกอย่างอีนะเจ้าแก้วกาแฟหรือว่าแก้วพลาสติกอย่างก็ได้นะเจ้า ตักแล้วก็เตกเตกเตกให้มันแน่นๆหน่อยนะเจ้า เว้นปากคอไว้ตัวบังให้มันไต่ออกอย่างอีเจ้า หลังจากนั้นเขาก็จะมาแตงหูเจ้า แตงหูประมาณตะเกียบนะเจ้า ลึกประมาณนี้เจ้า พอเราเตรียมดินแล้วนะเจ้าเขาก็จะปิกมาพอเจ้า ตัวใดที่มันผสมแล้วนะเจ้าปีกมันจะรุดเจ้า ตัวแม่นะเจ้า ส่วนตัวปูมันก็จะนอนตายไปเลยเจ้า ฝากกดติดตามน้องสมศรีไว้เตือนนะเจ้าจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจ้า